ไปดูเรื่องของการ นำนะคะเรือเฟอร์รี่ที่เตรียมที่จะมาทำการเดินเรือระหว่างภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ของไทยค่ะซึ่งเมื่อเร็วๆนี้นะคะก็มีการทดสอบเรื่องของการเดินเรือเฟอร์รี่เส้นทางชลบุรีสงขลาค่ะซึ่งคาดว่าการเดินเรือดังกล่าวนะคะจะใช้เวลาในการเดินเรือ ระหว่างภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้เนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะเรือเฟอร์รี่ The Blue Dolphin ที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะซึ่งเป็นเรือที่เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีมาถึงจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งเรือลำนี้นะคะเป็นของบริษัท Sea Horse Ferry จำกัดเป็นเรือที่เปิดบริการขนส่งทางทะเลเส้นทางชลบุรีสงขลาค่ะซึ่งเป็นเส้นทางใหม่นะคะได้เข้าจอดเทียบท่าที่บริเวณท่าเทียบเรือประทีปซีแลนด์คอนสตรักชั่นในถนนแหล่งพระรามเขตเทศบาลนครสงขลาค่ะโดยเป็นการทดลองเดินทางครั้งแรกของเรือลำนี้เส้นทางชลบุรีสงขลาอย่างที่บอกเพื่อที่จะเช็คเส้นทางเดินเรือทดสอบการเดินเรือและก็การเข้าจอดเทียบท่าเพื่อให้มีความพร้อมสมบูรณ์มากที่สุดและก็การแก้ไขปัญหาต่างๆโดยเฉพาะตามแผนนะคะที่จะเปิดให้บริการเดินเรือได้โดยคาดว่าจะเริ่มออกเดินทางนะคะครั้งแรกเนี่ยที่เป็นการโดยสารของผู้โดยสารเนี่ยบนเรือตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้จากจังหวัดชลบุรีมายังจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งทางด้านนายพิพัฒน์ชัยจันเรืองหัวหน้าฝ่ายการตลาดบริษัทซีฮอตเฟอรี่จำกัดบอกว่าการทดสอบการเดินเรือนะคะจากเส้นทาง ของสัตหีบมายังจังหวัดสงขลาหากเป็นไปตามแผนที่วางไว้ค่ะก็จะเริ่มให้บริการได้ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะเส้นทางชลบุรีสงขลาซึ่งจะมีการตรวจสอบความพร้อมทุกอย่างรวมถึงผู้ประกอบการและก็จะประกาศให้ทราบอีกครั้งทางเว็บไซต์ของทางบริษัท โดยเรือลำนี้นะคะคาดว่าความสามารถจะบรรทุกรถนะคะสิบล้อเนี่ยได้หกสิบคันรถเก๋งอีกยี่สิบคันผู้โดยสารค่ะห้าร้อยแปดสิบหกคนแล้วก็ในเรือลำนี้ก็จะมีทั้งห้องอาหารห้องพักซึ่งเรือลำนี้นะคะคาดว่าก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาและก็จังหวัดชลบุรีโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ในส่วนของค่าโดยสารนะคะตอนนี้ถ้าใครหลายคนทราบยังบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถตอบได้นะคะเพราะว่ากำลังอยู่ระหว่างการขออนุญาตจากกรมเจ้าท่าและจะประกาศนะคะเรื่องของค่าโดยสารผ่านทางเว็บไซต์ให้ทราบรายละเอียดอีกครั้งโดยเรือลำนี้นะคะสามารถที่จะแล่นบนทะเลโต้คลื่นได้ขนาด ห้าถึงสิบ เมตรได้อย่างสบายๆค่ะจึงมั่นใจในความปลอดภัยเรื่องการเดินทางได้ สำหรับเรือเฟอร์รี่ The Blue Dolphin เป็นของบริษัท Sea Horse Ferry จำกัดค่ะมีขนาด เจ็ดพันสาม ตันครอสค่ะความยาว หนึ่งร้ ร้อยสามสิบหกจุดหก เมตร ความเร็ว สิบเจ็ด นอต หรือประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ รองรับรถบรรทุกนะคะ ได้ประมาณ หกสิบ คัน รถยนต์ส่วนตัว ยี่สิบ คัน ผู้โดยสารนะคะ จำนวน ห้าร้อยแปดสิบหก คน และใช้เวลาในการเดินทางจากท่าเรือจุกเสม็ด หรือว่าท่าเรือพาณิชย์สัตหีบ จังหวัดชลบุรี ถึงจังหวัดสงขลาระยะเวลาประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าทางรถยนต์ที่ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และก็ในอนาคตยังคาดว่าจะสามารถรองรับเรื่องของการขนส่งหรือว่าโลจิสติกได้อีกด้วย โดยภายในเรือดอลฟินดีบลูฟินนะคะ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่บอกทั้งห้องพักโซนอาหาร และก็บาร์เครื่องดื่มเหมือนกับเรือท่องเที่ยวกึ่งเรือสำราญ ซึ่งได้รับการตรวจรับรองความปลอดภัยจากกรมเจ้าท่าแล้วค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็มีการตรวจความพร้อมของเรือเรียบร้อย และก็คาดว่าในอนาคตจะเป็นเรือที่สามารถใช้ประโยชน์โดยเฉพาะการเชื่อมโยงระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี เข้ากับระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้หรือว่า เอส อี ซี และก็ยังมีการเสริมศักยภาพของการขนส่งทางน้ำ ลดต้นทุนและก็อุบัติเหตุจากการขนส่งทางบก และก็ยังแก้ปัญหามลพิษฝุ่นละอองหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อีกด้วยค่ะ